ทุกคนรู้จักโรตีกาปายไหมครับ โรตีกาปายคืออะไร นะครับ โรตีกาปายโรตีเนี่ย ทุกคนใครรู้จักโรตีบ้าง ใครรู้บ้างครับว่าโรตีมีกี่ชนิด วันนี้ผมจะมาแนะนำขนมโรตีกาปายในสูตรฉบับต้นฉบับดั้งเดิมของจังหวัดสตูลนะครับ โรตีกาปายคืออะไร มีเรื่องเล่าให้ฟัง โรตีนะครับ ก็คือโรตีก็คือขนมที่เรากินนั่นแหละนะครับ ส่วนกาปายก็คือกาปาย ซึ่งแปลว่าเรือ
โรตีกาปายนะครับประกอบไปด้วยสองคำด้วยกัน นั่นก็คือคำว่าโรตีก็อย่างที่ทราบนะครับ โรตีก็แปลว่าขนม นะครับ กาปายหรือกาปัน ในภาษามลายูก็แปลว่าเรือ นะครับ แต่ภาษามลายูถิ่นนะครับ ก็กาปายก็แปลว่าเรือ เรือกำปั้นนะครับ ที่เรารู้จักกันก็คือเรือเดินสมุทรนั่นเองนะครับ ที่มาที่ไป นะครับ การกินโรตีนะครับ การทำโรตีเนี่ยเป็นวัฒนธรรมขนม อบที่คนชาวอินเดียนะครับของอังกฤษนำเข้ามาในมาลายา พวกเขานำติดตัวรอนแรมมาในเรือกำปั่น จากบ้านเกิดเพื่อเป็นอาหารประทังชีวิตระหว่างทาง เพราะมันเก็บไว้ได้นาน ไม่ต้องเสียเวลาทำบ่อยๆ กินได้เดี่ยวๆ โดยไม่ต้องมีสิ่งอื่นมาประกอบ และเป็นอาหารราคาถูกที่สามารถพกติดตัว ไปเป็นอาหารกลางวันระหว่างการทำงาน แม้คนงานชาวอินเดียจะเป็นผู้นำขนมเข้ามาในมาลายา แต่ต้นกำเนิดของขนมชนิดนี้อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบแปด ขนมปังกรอบแผ่นสี่เหลี่ยมของทหารและกองเดินเรือสมุทรเรียกว่าขนมปังทหาร เป็นขนมอบกรอบที่ทำง่ายเก็บไว้ได้นานหลายเดือนโดยไม่เสีย สามารถนำไปปรุงอาหารอาหารแบบต่างๆได้หลายแบบ จึงเป็นอาหารที่แพร่หลายอย่างรวดเร็วในกองเรือหลายแห่งทั่วโลกในยุคนั้น ขนมทหารดั้งเดิมมีรูปสี่เหลี่ยม ชิ้นไม่บาง มักมีรูเล็กๆบนผิวนี้ไว้เพื่อระบายฟองอากาศในเนื้อแป้ง เวลาอบ ขนมจะได้ไม่โป่งพอง พอขนมปังทหารเดินทางไปถึงไหน รูปทรงก็เปลี่ยนไปตามรสนิยมของคนในพื้นที่ เมื่อมาถึงมาลายายังคงทรงกลมเช่นเดียวกับในอินเดีย รูปทรงกลมเช่นเดียวกันนี้ ยังพบในประเทศเดนมาร์ก ที่นั่นชาวเดนมาร์กเรียกขนมนี้ว่าขนมปังเรือเหมือนกัน ต่างกันก็ตรงที่กาปายบางกว่ามาก
วันนี้ผมพามาที่นี่บ้านเกตรีนะครับ ซึ่งเป็นต้นฉบับดั้งเดิมของการทำโรตีกาปาย ซึ่งความรู้เหล่านี้นะครับเขาไปได้มาจาก บ้านคนจีนในอดีตนะครับ แล้วก็เขาเรียนรู้มานะครับ ตั้งแต่เขาอายุ สิบห้า ปี รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวตามไปถามกันดูครับ ตามมาเลยครับ